สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับ teacher Lakkhana นะคะ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อาอาหารและโภชนาการนะคะ อย่างแรกก็คือการเตรียมนะคะ ประกอบจัดตกแต่งอาหารค่ะ เราไปดูการเตรียมอาหารก่อนนะคะ การเตรียมอาหารนะคะ มีหลายวิธีดังนี้ค่ะ วิธีแรกก็คือนะคะ การล้างนะคะ การล้างคืออะไรนะคะ ก็คือการใช้น้ำทำความสะอาดนะคะ โดยใช้มือค่ะ ช่วยถูผิวของอาหารเบาๆนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดฝุ่นละอองนะคะ และสิ่งที่สกปรกให้หลุดออกไปค่ะ ต่อไปค่ะ สงค่ะ สงคืออะไรนะคะ สงก็คือเป็นการใช้มือนะคะ ช้อนอาหารนะคะ ที่เป็นชิ้นหรือเป็นฝอยขึ้นมานะคะ จากน้ำเพื่อให้สะเด็ดน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็ดค่ะ เด็ดนะคะก็คือเป็นการใช้มือนะคะทำให้ก้านหรือใบนะคะของผักเนี่ยค่ะ ขาดออกจากกันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การปอกค่ะ การปอกนะคะ เป็นการใช้มีดนะคะ หรือมือนะคะ ลอกเปลือกอาหารนะคะ ลอกเปลือกของอาหารออกไปนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ การหั่นค่ะ การหั่นนะคะ เป็นการใช้มีดนะคะทำให้อาหารขาดออกจากกันเป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปค่ะ การสับค่ะ การสับนะคะ เป็นการใช้มีดขนาดใหญ่ค่ะทำให้อาหารขาดออกจากกันนะคะ จนกลายเป็นชิ้นเล็กหรือละเอียดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ การฝานค่ะ การฝานนะคะ เป็นการทำให้อาหารนะคะ เป็นแผ่นนะคะ หรือชิ้นบางๆนะคะ โดยนะคะใช้มือจับมีดนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จับอาหารไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆ วางบนเขียงนะคะ แล้วก็กดมีดลงไปบนอาหารค่ะ ต่อไปค่ะ การซอยค่ะ การซอยนะคะก็คือนะคะ เป็นการทำให้อาหารนะคะ เป็นชิ้นฝอยๆนะคะ ต่อไปค่ะ การบุบค่ะ การบุบคืออะไร การบุบก็คือนะคะ เป็นการทำให้อาหารนะคะ พอช้ำหรือพอแตกแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปการโขลกค่ะ การโขลกนะคะ เป็นการทำให้อาหารเหนียวและนุ่มค่ะนะคะ โดยใส่อาหารลงในครกนะคะ แล้วก็ใช้ลูกครกค่ะกระแทกลงไปแรงๆค่ะ ต่อไปค่ะ การคั้นนะคะ การคั้นคือนะคะ เป็นการทำอาหารที่อมน้ำนะคะ ให้แห้งนะคะ โดยการแยกน้ำออกจากอาหารให้เป็นคนละส่วนเท่านั้นเองนะคะ ก็อย่างเช่นการคั้นมะนาวมะนาว การคั้นน้ำส้มประมาณนี้นะคะ หรือเป็นการคั้นน้ำกะทิก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ การชั่งค่ะ การชั่งก็คือเป็นการกำหนดปริมาณเครื่องปรุงนะคะ ของอาหารนะคะให้ได้ตามตำรับอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ การตวงนะคะ เป็นการกำหนดปริมาณเครื่องปรุงนะคะของอาหารให้ได้ตามตำรับอาหารค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเตรียมอาหารนะคะ ซึ่งจะมีหลายวิธีนะคะ ต่อไป การประกอบอาหารค่ะ การประกอบอาหารก็จะมีหลายวิธีเช่นกันนะคะ ดังนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือการลวกนะคะ การลวกก็คือเป็นการที่เราทำให้อาหารสุกนะคะ หรือทำให้หมดกลิ่นที่ไม่พึไม่ต้องการแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นการรวนค่ะ การรวนนะคะ จะเป็นการทำให้อาหารสุกนะคะ โดยน้ำมันนะคะ หรือน้ำปริมาณน้อยนะคะ โดยใส่อาหารลงไปในน้ำมันหรือน้ำร้อนในกระทะนะคะ คนนะคะ พอสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ การต้มค่ะ เป็นการทำให้อาหารสุกนะคะ โดยเอาอาหารนำใส่ลงไปในหม้อนะคะ พร้อมกับน้ำแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ต่อไปการนึ่งนะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกนะคะ โดยการนะคะนำอาหารนะคะวางบนลังถึง วางบนลังถึงนะคะ เหนือหม้อนะคะ ที่มีน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ไม่ให้ไอน้ำออกมานั่นเองค่ะ ก็คือการทำให้อาหารสุกด้วยกันด้วยการที่โดนไอน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ การตุ๋นนะคะ เป็นการทำอาหารสุกจนนุ่ม จนนุ่มจนเปื่อยเลยนะคะ โดยการนำอาหารใส่ภาชนะตั้งไฟไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้นะคะ ซึ่งการตุ๋นนะคะจะช่วยรักษาคุณภาพหรือว่าคุณประโยชน์ของอาหารไว้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ การปิ้งนะคะ การปิ้งย่างนะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกนะคะ โดยการวางบนตะแกรงนะคะ เหนือไฟอ่อนๆจนกระทั่งมันสุกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ การคั่วค่ะ การคั่วนะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกนะคะ โดยใส่อาหารลงในกระทะนะคะ และใช้อุปกรณ์ที่มีด้ามถือนะคะ เช่นทัพพีนะคะ หรือว่าตะหลิวนะคะ เคี่ยคนนะคะ จนกลับไปกลับมานะคะ จนสุกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เป็นการเจียวค่ะ การเจียวเป็นยังไงนะคะ การเจียวก็คือเป็นการที่ทำให้อาหารที่ละเอียดเนี่ย หรือเป็นฝอยนะคะ สุกกรอบด้วยน้ำมันนั่นเองค่ะ อย่างเช่น การเจียวกระเทียม การเจียวหัวหอมประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การทอดนะคะ การทอดนะคะ เป็นการทำให้อาหารที่ ทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันนะคะ โดยการตักน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็ นำอาหารของเราลงไปทอดให้พอเหลืองนะคะ แล้วก็สุกนะคะ ต่อไปค่ะ การจี่ค่ะ การจี่นะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันนะคะ โดยตั้งกระทะบนไฟนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันลงในกระทะนะคะ ปริมาณน้อยนะคะ ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ แล้วก็ใส่อาหารนะคะ นั้นลงไปนะคะ หน้าบนกระทะค่ะ กลับไปกลับมาจนกว่ามันจะสุกนะคะ มักใช้ขนม มักใช้กับขนมนะคะ วิธีการนี้นะคะ เช่น เช่นขนมแป้งจี่นะคะ หรือไม่ก็พวกขนมบ้าบิ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การผัดค่ะ การผัดก็คือเป็นการทำให้อาหารชนิดเดียวหรือหลายชนิดสุกรวมกันนั่นเองค่ะ อ่า เป็น เป็นอาหารชนิดเดียวกันนะคะ และมีรสชาติ อ่า อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โดยใส่อาหารลงในน้ำมันนะคะ หรือกะทิร้อนๆนะคะ แล้วก็ผัดกลับไปกลับมานะคะ จนกว่าอาหารจะสุกนั่นเองนะคะ ต่อไปการหุง การหุงนะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกค่ะ โดยนะคะ นำอาหารใส่หม้อนะคะ พร้อมกับน้ำนะคะ เมื่อจน สุกนะคะ รินน้ำออกนะคะ ให้หมดแล้วตั้งไฟนะคะ ต่อจนกว่า จะสุกนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับการประกอบอาหารต่างๆนะคะ ที่ที่จะอธิบายไปนะคะ แต่ละประเภทคืออะไร เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ การ เป็นอาหารจานเดียวนะคะ อาหารจานเดียวคืออะไรคะนักเรียน อาหารจานเดียวนะคะ ก็หมายถึงอาหารปรุงสำเร็จหนึ่งจานนะคะ มีเพียงพอที่จะรับประทานอิ่มในหนึ่งมื้อ โดยไม่ต้องนะคะ รับประทานอาหาร อื่นร่วมด้วยนะคะ หมายความว่าก็คืออาหารที่เราทานมื้อนั้นมื้อเดียวนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ อาหารจานเดียว อย่างเช่นพวกบะหมี่น้ำต่างๆ ข้าวผัดกุ้งนะคะ ข้าวมันไก่เป็นต้น เหมือนที่นักเรียนไป อาหารตามสั่งอะค่ะ ตามร้านอาหารตามสั่ง สั่งกะเพราไข่ดาว นั่นเขาเรียกว่าอาหารจานเดียวนะคะ ก็คือทานเสร็จในมื้อเดียวเลยค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ หลักการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ การประกอบอาหารจานเดียวนะคะ จะมีหลักที่สำคัญดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง มีประโยชน์ค่ะ สอง ประหยัด สาม ปลอดภัย และ สี่ น่ารับประทานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวางแผนประกอบอาหารจานเดียวค่ะ เราต้องมีการปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกำหนดรายการอาหารที่เราจะทำก่อนค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราจะต้องใช้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่สองก็คือสำรวจอาหารสด อาหารแห้งนะคะ เครื่องปรุงรสที่มีอยู่แล้วนะคะ ถ้าขาดหรือว่าเหลือสิ่งใดไปนะคะ ก็คือต้องไปซื้อเพิ่มนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เตรียมอาหารสดนะคะ อาหารแห้งนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ ที่ใช้ในการประกอบอาหารให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ เริ่มประกอบอาหารตามขั้นตอนที่ถูกต้องค่ะ และขั้นตอนที่ห้าก็คือ จัดตกแต่งอาหารให้น่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนที่หกค่ะ เก็บล้างอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารนะคะ และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้เตรียมอาหารให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เรามาดูอาหารจานเดียวกันอีกรอบนึงนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า ข้าวคลุกกะปิ อันนี้ก็คืออาหารจานเดียว กุ้งหวานก็เป็นอาหารจานเดียวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากุ้งก็เป็นอาหารจานเดียวนะคะ ข้าวผัดสามสีก็เป็นอาหารจานเดียวเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ต่อนะคะกับอาหารหวานหรือขนมหวานค่ะ อาหารหวานหรือขนมหวานหมายถึงอะไรคะ ก็ของที่มันหวานใช่ไหม อ่า ก็คืออาหารที่มีรสชาติหวาน นิยมรับประทานนะคะ หลังอาหารคาวนั่นเองค่ะ เมื่อรับประทานระหว่างมื้อนั่นเองได้นะคะ ก็คือนี่ตัวเป็นตัวอย่างของอาหารหวานใครเคยทานอะไรบ้างคะ อ่า อย่างแรกจะเป็นกล้วยบวชชีก็เป็นอาหารหวานเหมือนกัน ขนมปลาปลากริมนะคะ หรือเขาเรียกว่าขนมไข่เต่านะคะ แล้วก็ทับทิมกรอบใครเคยรับทานอะไรบ้างคะ อ่า ขนมหวานนะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดอาหารค่ะนักเรียนนะคะ การจัดอาหารนะคะก็เป็นการนำอาหารที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ในภาชนะนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะ ลักษณะของอาหารนะคะ เพื่อให้มีความสวยงามนะคะ เกิดความสวยงามมากขึ้นนะคะ มองเห็นอาหารในภาชนะได้ชัดเจนนะคะ รวมถึงสะดวกต่อการหยิบจับและก็รับประทานด้วยนะคะ โดยนะคะ หลักการจัดอาหารจะมีดังนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อาหารประเภททอดหรือผัดนะคะ ควรจัดใส่จานนะคะ แบบจานกลมนะคะ หรือจานเปลนะคะ โดยไม่ตักให้ล้นถึงขอบจานจนเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ อาหารที่มีน้ำค่ะ เช่น ต้มจืด ต้มยำ แกงเผ็ดนะคะ เราควรใส่ในถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่นะคะ ก้นลึกนะคะ โดยไม่ตักให้ล้นถึงขอบถ้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อาหารประเภทเครื่องจิ้มนะคะ พวกน้ำพริกพวกนี้นะคะ ควรใส่ในถ้วยเล็กนะคะ ก้นลึกนะคะ แล้ววางบนจานแบนใหญ่นะคะ อาจจะมีพวกผักสดนะคะ ผักต้มวางเรียงรอบๆด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ จะเป็นขนมที่เป็นห่อค่ะ เช่น ขนมกล้วยนะคะ ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวเหนียวสังขยานะคะ เราควรแยกชนิดของขนมนะคะ แล้วก็จัดเรียงนะคะ ใส่จานนะคะ หรือถาดไว้นะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ อาหารนะคะที่มีน้ำ อาหารหวานที่มีน้ำ เช่นพวกสริม บัวลอย ทับทิมกรอบนะคะ หรือว่าผลไม้ลอยแก้วนะคะ ให้เราใส่ในถ้วยแก้วนะคะ ใส ถ้วยแก้วใสที่มีความก้นลึกหน่อยนะคะ อาจจะมีจานรองมาด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อให้เห็นสีสันนะคะ แล้วก็ลักษณะของขนมได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ ขนมหวานนะคะที่ใช้ในการจัดเลี้ยงนะคะ คนจำนวนมากนะคะ ให้วางเป็นกลุ่มในถาดกลมเลยค่ะ หรือถาดใบตองก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้ถาดสี่เหลี่ยมแบนก็ได้ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ มาถึงขั้นตอนนะคะ การตกแต่งอาหารนะคะ การตกแต่งอาหารคืออะไรนะคะ การตกแต่งอาหารก็เป็นการทำให้อาหารนะคะ ดูสวยงามนะคะ แล้วก็น่ารับประทานนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการรับประทานด้วยนะคะ อ่า มาดูนะคะว่าการตกแต่งอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ การแกะสลักผักนะคะ พืชผักต่างๆนะคะ มาจัดวางในจานอาหารค่ะ ทำให้ในจานอาหารน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ การนำแตงกวานะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ที่มีรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ มาจัดวางในจานอาหารค่ะ ต่อไปค่ะ การแกะสลักพืชผักนะคะ มาใช้เป็นภาชนะนะคะ ใส่อาหารอย่างเช่น เรามีการแกะสลักฟักทองนะคะ ให้เป็นถ้วยน้ำพริกใส่น้ำพริกก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ การใช้สีม่วงนะคะ ที่สกัดนะคะ ได้จากดอกอัญชันนั่นเอง มาเป็นส่วนผสมของแป้งนะคะ แป้งข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ซึ่งทำให้มันมีสีสันสวยงาม มันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนรู้จักข้าวเกรียบปากหม้อไหม อ่า ที่มันมีไส้อยู่ข้างในอะค่ะลูก อ่า เขาจะใช้สี อาจจะใช้เป็นสีม่วงก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นสีเขียวก็ได้นะคะ มาผสมกับแป้ง ทำให้ขนมปากหม้อเนี่ย ข้าวเกรียบปากหม้อดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ การตักข้าวนะคะใส่แม่พิมพ์นะคะ รูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็กดเบาๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เคาะวางบนภาชนะค่ะ ทำให้ข้าวเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ดูน่ากินสวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ การทำอาหารเป็นคำๆนะคะ เพื่อสะดวกต่อการนะคะ รับประทานนะคะ แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะคะ นักเรียนดูในรูปนะ เขาจะมีการทำเป็นคำเป็นคำไว้นะคะ ดูน่ารับประทานเห็นไหม เวลาจะหยิบรับประทานก็จะง่ายหน่อย จะง่ายต่อการหยิบรับประทานนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ได้สอนนักเรียนไปในหลายๆเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการประกอบอาหาร การเตรียมอาหาร การจัดตกแต่งอาหารนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเนื้อหานะคะ คราวนี้เดี๋ยว teacher นะคะ จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ส่งไปให้นักเรียนในกลุ่มไลน์ของนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนปริ้นนะคะ ปริ้นออกมาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ teacher ให้ไปนะคะ หรือถ้าไม่สามารถปริ้นได้ก็ให้นักเรียนใช้กระดาษสมุดนะคะ เป็นหน้ากลางก็ได้นะคะ ดึงออกมาแล้วก็เขียนโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดทุกครั้ง นักเรียนจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปค่ะ แบบฝึกหัดของนักเรียนเองนะคะ ส่งกลับมาในไลน์ด้วยนะคะ ในไลน์ที่ใช้ในการส่งงานนะคะ เอาไปไว้ในอัลบั้มนะคะ ในอัลบั้มส่งงานเลยนะคะ แล้ว teacher จะเข้าไปตรวจค่ะ พร้อมกับเช็คชื่อให้นะคะว่าใครส่งงานหรือไม่ส่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำให้เรียบร้อยแล้วส่งตามกำหนดด้วยนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคาบหน้าเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ